ได้ก้อยกุ้งมาแล้วครับ ได้กุ้งสดๆ มา อันนี้ใส่หัวหอมนะครับ ตะไคร้นะครับ สองอย่างละครับ ปรุงง่ายๆ มันเป็นกุ้งเต้นนะครับพี่น้อง
เกลือ
เกลือ นี่บักนาวเลยเนาะ
เออ บักนาว
โอเค โอ้ ชูรส รสดีนำ
สาวหั่นบักนาวมาให้เนี่ย ลงพูนๆ ในตู้เย็นมันพัก
พอ พอ
ปลาร้า
น้ำปลา
นั่นน่ะ โอเค โอ้ย ต้องเอาหลายขีดอยู่ได้เถ่า
หื
บ่เปรี้ยว
เอาใส่หม้อไม้หน่อยทีเดียว
พอละ พอละ
ก้อย
ข้าวคั่วอยู่ไสละมัน
เอาซีอิ๊วบ่ ข้าวคั่ว
เอาอยู่ใส่ข้าวคั่วเจ้าข้าวคั่ว พอแล้วนะ ใส่บักพริกอยู่บ่
บ่ พอแล้ว
เผ็ดอยู่บ่
เดี๋ยวเนาะ แซ่บๆ ก่อนครับ กินนะครับ ก้อยกุ้งแซ่บๆ พี่น้องครับ
ผัก ผักยังไม่ได้ใส่
เอาบ่
ผักอยู่นู่น เสร็จเรียบร้อย ผักนะคะ ผัก
ครับ ก็ได้ชิม ครับ เรียบร้อยครับ ก้อยกุ้งมื้อนี้ 100 พี่น้อง มื้อนี้หลายๆ อยู่
หลาย
กุ้งสดนำเลย แซ่บๆ เลยพี่น้อง โอ้ย คุณนะครับ ครับ แซ่บๆ เลยครับ มาๆ ครับ แซ่บๆ นำกันครับ